วันนี้เรามาที่วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ มา กราบไหว้หลวงปู่ศุขนะครับ แล้วก็มาเช่าวัตถุมงคลนะครับ เป็นการเผยแผ่บารมีของหลวงปู่ศุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เกจิอาจารย์นะครับ ที่มีชื่อเสียง ระดับประเทศนะครับ อันนี้เราก็เดินมานะครับ เดินข้ามถนนมา ทางเข้าก็มีต้นโพนะครับ วัดเขียนป้ายวัดปากคลองมะขามเฒ่า อันนี้ก็เป็นรูปปั้นอนุสาวรีย์กรมหลวงนะครับ ก็จะมี ท่านที่ศรัทธานะครับ ได้มากราบไหว้กันทุกวันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เราก็ดู ในการกราบไหว้ขอพรหลวงปู่นะครับ อันนี้ก็เป็นอยู่ใน ข้างในนะครับ เดินเข้าไปข้างในก็จะเดินมีการเดินรอบ องค์หลวงปู่นะครับ ที่อยู่ด้านใน แล้วก็มีวัตถุโบราณตำราต่างๆของหลวงปู่นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าจั่วโบราณนะครับของวัด เครื่องใช้ต่างๆของหลวงปู่นะครับ เราก็จะมีเขามีลูกศรทางวัดมีลูกศรให้เราเดินรอบนะครับ และอธิษฐานลอดใต้หลวงปู่ ตัดทุกข์ตัดโศกนะครับ ใครดวงไม่ดีนะครับ ก็ตัดให้เป็นโชคดีขึ้นมาได้นะครับ ก็มี อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายนอกนะครับ อาจารย์กำลังเดินไปนะครับ ที่ ทำพุทธาภิเษกนะครับ เหรียญย้อนยุค ของหลวงปู่นะครับ ปี 2466 นะครับ นี่ก็เป็นอุโบสถนะครับ มีการทำพิธีปลุกเสกนะครับ เกจิอาจารย์ทั้งหลายนะครับ มาร่วมปลุกเสกนะครับ เรามาดูบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าอุโบสถนะครับ ที่ปลุกเสกเหรียญย้อนยุคนะครับ ปี 2466 นะครับ รูปทรงไข่นะครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลที่อยู่ในโบสถ์ต่อไปเราก็มาเดินดูนะครับ ที่ ศาลากรมหลวงชุมพรที่ ได้อาศัยอยู่นะครับ ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่นะครับ อยู่บริเวณหลังวัดนะครับ ก็มากราบไหว้ สถานที่ของกรมหลวงชุมพรนะครับ ที่เคยอาศัยอยู่ใน ศาลาแห่งนี้นะครับ ก็จะมีรูปปั้นท่านนะครับ มีคนมากราบไหว้นะครับ แต่จะอยู่ตรงท้ายวัดนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปปั้นที่อยู่หน้าวัดนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ บริเวณหน้าวัด อันนี้ก็มีรูปปั้น องค์ใหญ่นะครับ หลวงปู่ศุขนะครับ ต่อไปเรามาดูเหรียญนะครับ เหรียญย้อนยุคนะครับ <coughs> สวัสดีครับ วันนี้ อาจารย์ จะมาเผยแพร่บารมีนะครับ หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ วันนี้เราก็มาดูเหรียญ หลวงปู่ศุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะครับ เป็นเหรียญ ครบรอบ การมรณภาพ 100 ปีของหลวงปู่ศุขนะครับ วันนี้เราก็มาเผยแพร่บารมีของหลวงปู่ศุขกันนะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่ก็คือเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ สร้างพ.ศ. 2566 นะครับ ก็วันนี้เราก็มาดูกันครับที่อยู่ ตรงนี้ก็คือมีเหรียญ ย้อนยุคปี 2466 นะครับ ซึ่งลักษณะของเหรียญนี้นะครับ เป็นรูปทรงไข่นะครับ มีรูปหลวงปู่ศุขนั่งเต็มองค์นะครับ มือขวา วางบนตักนะครับ มือซ้ายวางบนเข่า ครองจีวรแบบมหานิกายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เหรียญย้อนยุคนี้นะครับ มีความสวยงามอย่างไรนะครับ ก็เหรียญนี้นะครับ มีการพุทธาภิเษกนะครับ เหรียญอนุสรณ์สถานครบรอบ 100 ปีมรณภาพหลวงปู่ศุขนะครับ ในวันที่ 29-31 กรกฎาคม 2566 นะครับ ณ อุโบสถวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มแรกก่อนนะครับ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ห่วงเชื่อมเงินนะครับ จำนวนสร้างเหรียญนี้นะครับ 200,000 เหรียญนะครับ เรามาดูก่อนนะครับอันนี้ก็กล่องเดิมๆนะครับ ที่อาจารย์ได้มา นี่คือกล่องเดิมๆนะครับ ก็จะเขียนว่าเหรียญหลวงปู่ศุข ย้อนยุค 2466 นะครับมอบให้เป็นที่ระลึกครบรอบ การมรณ การนะครับ100 ปี วัดปากคลองมะขามเฒ่า 2566 นะครับเรามาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเดิมๆนะครับกล่องเดิม เรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมเงินนะครับ อันนี้ก็ยังซีลมานะครับทางวัดได้ซีลมาเป็นอย่างดีนะครับยังไม่ได้แกะ เป็นเนี่ยครับ <coughs> เป็นเหรียญย้อนยุค พิมพ์ 2466 นะครับ เป็นรูปทรงไข่นะครับ เหรียญ จะเห็นตรงนี้นะครับ ห่วงเชื่อมด้วยเงินนะครับ เรามาดูนะครับก็เป็น เหรียญรูปทรงไข่ หลวงปู่ศุขนั่งเต็มองค์นะครับ มือขวาวางพระพักตร์นะครับ มือซ้ายวางบนเข่านะครับ อันนี้ก็คือด้านนี้คือมือซ้ายนะครับ เรามาดูนะครับอันนี้เหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ มีอักขระขอมนะครับก็เขียนว่านะโมพุทธายะ นะมะอะอุ อายุวันโนสุขังพลังแล้วก็พร้อมด้วย ไข่ปลาล้อม เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราลองมาซูมดูใกล้ๆกันนะครับ ว่า <coughs> รายละเอียดเหรียญเนื้อทองแดงเป็นอย่างไรนะครับ พิมพ์คมชัดนะครับ นี่ใบหน้าของ การปั๊มนะครับ คมชัดนะครับ สวยงามนะครับ เหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ตัวอักษรนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นห่วงเชื่อมเงินนะครับ ตัวอักษรคมชัดนะครับ จีวรคมชัดนะครับ สวยงามนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการเผยแผ่บารมีของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เรามาดูด้านข้างนะครับ จะมองเห็นไหม เหรียญขอบตัดนะครับ เราดูด้านหลังกันชัดๆนะครับ นี่ครับ ห่วงเชื่อมเงินนะครับ มีจุดไข่ปลาล้อมรอบนะครับ มีอักขระนะโมพุทธายะ นะมะอะอุนะครับ มีโค้ดนะครับ เหมือนรูปดอกบัวนะครับ เขียน100 ปีนะครับ โค้ดตอกนะครับ อันนี้ก็เป็นเลขนะครับ เลขโค้ดรันนะครับ เป็นเลขไทยนะครับ เราลองมาดูหลายๆมุมนะครับ ด้านหลัง พิมพ์คมชัดนะครับ ตัวอักษร ดูเข้มขลังนะครับเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเชื่อมห่วงนะครับ มีความดูเป็นโบราณนะครับ เรามาดูด้านหน้ากันอีกทีนะครับ อันนี้ห่วงเชื่อมเงินนะครับ ผิวก็จะมี จุดๆๆนะครับ ผิวไม่เรียบนะครับ ดูมีมนต์เสน่ห์นะครับ อันนี้ยังอยู่ในซีนนะครับ เราก็ดูกันหลายๆมุมนะครับ สวยงามนะครับอันนี้ก็คือเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เชื่อมห่วงเงินนะครับสวยงามนะครับ ยังอยู่ในซีนเดิมต่อไปนะครับเรามาดูเหรียญกล่องนี้นะครับ กล่องนี้ อันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นเหรียญ เนื้อเงินนะครับอยู่ในกล่องเดิมๆนะครับ เรามาดูนะครับ ซีนเดิมๆเลยนะครับ เนื้อเงินนะครับสวยงาม บล็อกคมชัด ด้านหลังมีโค้ด ดอกบัวนะ เราลองมาซูมดูนะครับ เหรียญเงินนี้มีความสวยงาม บล็อกคมชัดนะครับ ตัวอักษรคมชัดดีจัง เส้นขอบก็มีการเขยื้อนบล็อกนิดหน่อยนะครับ ของเหรียญเงินเหรียญนี้นะครับ ห่วงก็เป็นห่วงเงินนะครับ ขอบตัดนะครับ ลองดูด้านหลังกัน ตัวนะนะครับคมชัดนะ มีจุดไข่ปลาล้อมรอบ นะมะ <coughs> นะมะอะอุ อันนี้ก็เป็นนะโมพุทธ เดี๋ยวอาจารย์โฟกัสก่อน อันนี้เป็นนะ มะอะ อุ อันนี้ก็เป็นนะโมพุทธายะ อายุวัฒโนสุขังพลัง อันนี้ก็เป็นเลขโค้ดนะครับ ต่อเป็นเลขไทยเหมือนกัน อันนี้ก็เป็น ต่อโค้ดสัญลักษณ์นะครับ100 ปีนะครับ อันนี้ก็เป็น เหรียญเนื้อเงินนะครับ เหรียญย้อนยุคครบรอบ การมรณภาพการมรณะ100 ปีนะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เป็นเหรียญย้อนยุคของ ปี 2466 นะครับ จัดสร้าง 2566 นะครับ 100 ปีพอดีนะครับ หลังจากที่หลวงปู่ศุขมรณภาพนะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เป็นการเผยแพร่บารมีของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ถ้าท่านใดชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ